ค่ะ สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์เรามีตลาดกรีนมอลนะคะ ตลาดกรีนมอลก็คือขายผ้าไหม ขายอาหาร การกิน แล้วก็มีต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนี้ราคาลงแล้วเนาะ เมื่อก่อนเล่นกันบอล เนาะยายเนาะ เดี๋ยวนี้ลงแล้วเนาะ จ้า
ถูกแล้วนี่แต่ก่อนนี้อย่างนี้ขายเป็นร้อย
นะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทก็ไม่มีคนซื้อแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าเป็นกระแส เออ เป็นกระแสเนาะ เป็นกระแสเนาะ ร้านผ้าไหมที่มีขายในตลาดกินมอนะคะ ตลาดกินมอ ข้อดีของตลาดกินมอคือมันไม่ร้อนนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ ขายดีไหมคะแม่ค้า ที่นี่จะถ่ายทำลำบาก เพราะจะเปิดเพลงแล้วก็จะลงช่องไม่ได้เลย พูดทับแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ เราไม่เจอน้องเก่ง น้องเก่งทักทายแฟนคลับ
สวัสดีครับ
น้องเก่งนี่จะไม่อะไรนะ มันน่าน้อยใจ น้อยใจ น้อยใจ ไม่ไปตลาดนัดแล้ว มาตลาดกินมอแทนเนาะ
ใช่
ค่ะ จากลำดวนก็จะมาขายที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันไม่ร้อน
ใช่ก็
ไม่ร้อนแต่มันก็จะเป็นมุมที่แบบว่าต้องเดินมาลึกๆใช่ไหม
ใช่
ต้องเดินมาลึกๆ นี่ไหมบ้านไหมเนี่ย
อันนี้เป็นไหมบ้านจ้ะ
ไหมบ้าน
อันนี้อาบน้ำยา
อาบน้ำยาแล้ว
ทอกี่โบราณ
ตอนนี้จะมีงานคุณย่าคุณยายที่มาฝากขายเยอะเนื่องจากว่าช่วงเศรษฐกิจ ช่วงหวานข้าวเนาะ จะพบเจอไหมบ้านพุ่งยืนมาฝากขายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าซื้อกันมาเนาะ
ใช่
คุณผู้ชมก็จะได้เปรียบใช่ไหมเนาะ เพราะตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า ผ้าไหมต่อให้แพงขนาดไหน แต่เวลาเดือดร้อนเนี่ยเสมอตัวก็เอาใช่ไหมคะ นี่แหละคือ คนชมช่อง YouTube ก็จะได้ชมด้วยนะคะ ชมด้วยแล้วก็แต่ว่าอยากให้มาเดินด้วยเนี่ย แต่ที่นี่ตลาดกีมอมันจะไม่ร้อนนะคะ มีอะไรนำเสนอใหม่ๆไหม
มีเป็นงาน
งานอะไรคะ
ตัวนี้นะครับเป็นงานห้าตะกอ
เอาเอาออกมาให้คุณผู้ชมชมเป็นขวัญตาขวัญใจสิคะ
ตัวนี้เป็นงานขึ้นห้างครับเป็นงานมาจากโอท็อป
อ๋อ โอท็อป
จ้ะเป็นมาจาก
นกยูงลำแพนใช่ไหม
เอ่อ นกยูงลำแพน
อันนี้
อันนี้งานเมื่อสามปีที่แล้วนะครับเก็บสะสมไว้นี่เพิ่งก็เพิ่งหลุดออกจากครูมาเหมือนกัน
อ๋อ คุณยายเก็บไว้แน่นอน ผู้ทอ
เก็บไว้เอง
อ๋อ ของผมทอบ่
นี่ นี่ครับดูดูดูสมัยแต่ก่อน
ตัวนี้เขาเขาข้างล่างเขาจะทำสวยจังเลยเนาะ
ใช่ดูหน้าหน้าหงส์จะสวยมากเลย
หงหรือว่านก
นกยูงนกยูง
นกยูง สง่างามเลยเนาะ อืม ดูสิ ความสวยงาม นี่เขาเรียกว่าขอบด้านล่างมันจะสวยกว่าปกติพี่แพทไม่เคยเห็นนะ เขาทอแบบไหนเนี่ย
อันนี้
มีเส้นตรงนี้ด้วยอ่ะ สวยดีอ่ะ
สวย
เนาะ ใช่ไหม ลายที่เห็นอยู่นั่นคือลายอะไรซ้ายมือสุด
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ลาย
ไม่เคยเห็น
เนียงเริ่มดูล
อ๋อ
เป็นงานเอ่อคิดค้นออกมาใน เป็นประวัติของอำเภอลำดวนนะครับ
อ๋อ story ว่างั้นเถอะ
ใช่ที่ ใช่เป็น story ของอำเภอลำ
story ของลำดวนมีทอยกดอกลายลูกแก้ว
ใช่
มีความหมายอะไรคะตั้งแต่เชิงล่าง
อ่าตัวนี้ก็ยังเป็นความเป็นโบราณคือเราใช้เอ่อดอกมะเขือนะครับตัวนี้
เนี่ยเนี่ย อันนี้นี่คือดอกมะเขือน้อยๆตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วขอบตรงนี้คืออะไร
ยังเป็นสุรินทร์อันนี้ก็คือหมายถึงสุรินทร์
หมายถึงสุรินทร์ดอกมะเขือ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้คืออะไรคะความหมาย
อันนี้คือ เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเชิงเทียนแต่ว่าจะใหญ่
อ๋อเชิงเทียนแต่ว่าเป็นเชิงเทียนใหญ่
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เราจะทำเชิงเทียนรู้ดูรู้กันโดยอัตโนมัติเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นเชิงเทียนใหญ่
ใช่ ใช่เพื่อเพื่อที่จะยกฐานะของของนางเนียงดอกทมหรือนางนมใหญ่
แล้วก็ อ๋อนี่คือนางเนียงเดาะทม
ใช่กำเนิดของเมืองลำดวนก็มาจากเนียงดอกทม
เนียงเดาะทม
ใช่ครับ
เดาะแปลว่านมทมแปลว่าใหญ่คุณผู้ชมที่เป็นคนจังหวัด
นม ใหญ่
อีสานที่เว้าเล่าวก็สีแปลให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าเนียงเดาะทม
ใช่ครับ ใช่ครับปราสาทตัวนี้เป็นปราสาทบ้านลำดวนนะครับปัจจุบันก็เหลือแค่
มีตำนาน
ด้านบน
อืม
ให้เห็นอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลลำดวน
นี่คือเนียงเดาะทมไล่รำแล้วก็เป็นชื่อปราสาทว่า
ใช่ เอ่อคนโบราณบอกว่าปราสาทหลังเนี้ยแต่ก่อนมีอยู่สามหลัง
อ่า
ชื่อปราสาทยายเหงาหลังที่สองแต่ปัจจุบันนี้เขาให้เป็นแค่เพียงกุฏิเออเป็นอะไรนะที่เก็บอัฐิ ของเจ้าเมืองลำดวนคนแรก
อืม เออทอสวยดีเนาะ
ใช่ครับ คือประวัติก็คือว่าในสมัยก่อนเนาะเขามีมีคนไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่นแล้วก็จะตั้งจะสมโภชชื่อเมืองก็เลยได้ไปอัญเชิญเนียงด็อกทมมา
อือฮะ อือฮะ
ไปก็เดินทางไปสามวันเดินทางกลับมาสี่วันพอตอนเดินทางกลับเนี่ย ก็ไล่รำแล้วก็ เออดื่มเหล้า ทำให้นางเนี่ยรำแล้วล้มลงก็เลยเกิดคำว่าเนียงรำดูลในขณะแถวตรงนั้นมีต้นดอกลำดวนเยอะคำว่ารันดูลกับรำดูลมันออกเสียงเหมือนกันก็เลย
อ๋อ ก็เลยเพี้ยน
เพี้ยนได้เป็นเป็นลำดวนถึงปัจจุบัน
เป็นลำดวน เนียงเนียงภาษาเขมรว่าอะไรนะเนียงอะไรนะ
เนียงรำดูล
เนียงเรืมโดร์พูดไม่ได้เลยเป็นคน
ใช่ นางลำล้ม
เป็นคนกรุงเทพนี่พูดไม่ได้เลย <laughs> ต้องคนรอเรือรอเริงชัดนะคนพูดภาษาเขมรนะ อ่าถือว่า
เราก็เลยยก
ถือว่าเป็น story ไม่ใช่ว่านุ่งมุ่งนุ่งไม่ได้นุ่งได้
นุ่งได้
เอาไปใส่กรอบก็ได้
ใช่
อ่าทำอะไรก็ได้ผ้าคลุมไหล่ก็ได้เพราะว่าประโยชน์ของผ้าไหมอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณบอกว่าเอ๊ะทำ story สูงๆแบบนี้เอามาใส่ตัวไม่ได้ได้เนาะ
ใช่
นุ่งได้ เชิงเชิงหน้านางก็แบบ อะไรนะทอทอยกดอกให้เห็นเนาะ
ใช่
แล้วครึ่งหนึ่งเป็นหน้านางอ่าสวยมากเนี่ย story ของแต่ละอำเภอเนาะ ทอผืนเดียวไหมเนี่ย
อันนี้ทอ
เนี่ย
ห้าผืน
สตอรี่อ๋อห้าผืน
มัด
อ่าคนคน
แต่ว่าคนออกแบบเป็นผมเอง
ผมเป็นคนออกแบบผม
ออกแบบแต่ว่าคนทอเป็นแม่ครู
หมายถึงว่าผมเป็นคน
เป็นคนคิดค้นลายขึ้นมาให้เอาใช่ครับ
เป็นคนเป็นคนแกะลาย โอ้ดูหน้าตาคนแกะลาย ดูแล้วน่าจะห้าสิบอัพไหนขอดูหน้าแตรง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 จริงๆแล้วน่าจะสามสิบต้นๆแต่จากประสบการณ์น่าจะห้าสิบอัพเนี่ย
เหรอ แต่ว่าคนทอคนทอนี่เป็นแม่ครูของของหมู่บ้านนั้น
ใส่เสื้อ แม่ครูหมู่บ้านนั้นเลยใช่ไหมอ่าเนี่ย
ใช่ที่ทอสวยที่สุดในหมู่บ้านเป็นคนทอเป็นคนมัดเป็นคนมัดลาย
เนี่ยแสงแสงมันยังไม่เยอะต้องดูทางนี้เนาะ แสงทางนี้นี่นี่แสงมันจะเป็นออกชมพูเนาะ
ใช่
โทนชมพูแล้วกันทั้งผืนเนาะ อ่าโอเค
เป็นคน
อันนี้ผ้าไหมลายอะไร
อันนี้เป็นเอ่อผ้าเก่าเก็บจ้ะ
อีกแล้วบอกตอนนี้จะเจอผ้าเก่าเก็บเยอะเลยนะอ่า
ใช่อันนี้เป็นผ้าโฮแปรขนองจ้ะ
ผืนนี้จะเป็นลาย โฮเปรขนองแต่ว่าไม่ขนองเท่าไหร่เลยนะเนี่ยขนองนิดหน่อย
จะเป็นสวย นะครับ
เออนี่นะ นี่แหละผ้าไหมสุรินทร์จริงๆเนาะ เออมีความสวยงาม
งานตัวนี้ก็ไปที่เมืองทองเหมือนกันเป็นงานเมืองทอง
ไปขายเมืองทองด้วยไหมคะ
ใช่
ที่ผ่านมาไปขายเมืองทองไหม
ไม่ได้ไปครับเป็นฝากฝากเป็นกลุ่มไป
ฝากไปมีตัวแทนไปเนาะ
ใช่
โฮแปรขนองตัวนี้ได้ไหม
ตอนนั้นเป็นโฮลงมันครับ
อ่าโฮดงมันทำไมถึงใช้คำว่าดงมัน
โฮดงมันเพี้ยนมาจากโฮยายมัน
อ๋อโฮนใยมัน
ครับยายมันเป็นคนออกแบบ
อ๋ออีกแล้วมี story อีกแล้ว
อ่า ยายมันเป็นคนโทคนแรก
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทอที่บ้านดงมันไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่โทที่บ้านดงมันเป็นโฮของยายมันนะครับ
บางคนบอกว่า อ๋อยายมันยายมันเป็นคนเป็นคนคิดค้นบอก
พอ เป็นคนคิดค้นออกแบบเป็นคนแรกโฮตัวนี้นะครับเลยก็พูดกันมามาเดินเพี้ยนมาเป็นโฮดงมันถึงปัจจุบัน
อ๋อ อีกแล้วเนาะชอบเพี้ยนเนาะ
ใช่
ก็ทอละเอียดละอ่อนกว่าโฮน
นี่นะครับมันจะเป็นเห็นไหมมันจะไม่เท่ากันอันนี้คือหนึ่งลำหนึ่งลำที่มัดเสร็จมันจะอยู่ตรงนี้อันนี้ขึ้นลำที่สอง
อ่าฮะ อ๋อ
มานะครับ พวกนี้ก็จะแตกลายมาจากเอ่อโฮดปลอเหมือนกันแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกพิกุลมาเสริมเฉยๆนะครับ
อ่า เออแตกต่างเนาะถ้าเราเทียบโฮเนี่ยไหนไหนเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่า นี่คือโฮนี่โฮโบราณเนาะ
ใช่ครับอันนี้โฮโฮปะเตือ
ต่างกัน อ่ะโฮบนเตือเดี๋ยวเดี๋ยว โฮอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ได้ไหม
ได้ครับอันนี้ก็
อ่าเปรียบเทียบมาน้องเก่งเปรียบเทียบใช่ไหม นี่คือโฮโบราณกับ โฮดงมันดูการมัดหมี่ที่คนทออธิบายได้แพทย์อธิบายไม่เป็นหรอก
อันนี้คือโฮละละอะไร
หัวละอะไร
<laughs> คือปะนะไปเรื่อยๆบางคนเรียกโฮปะนะนะครับ
เออโฮปนะก็ได้เนาะอ๋อจริงแหละจริงเนาะแล้วแต่แกเนาะแล้วแกจะปนะของแกเนาะอะละอาลานเนาะ
ปะนะสีไปเรื่อยนะครับ ใช่ ครับ
แต่อันนี้เป็นโฮดงมันจะมีมีมีความเป็น
ใช่
เอกลักษณ์เนาะดูก็รู้เลยเนาะ
เอกลักษณ์ ใช่ครับมีจะมี
เออ
จะแตกต่าง
ราคาก็ย่อมต่างกัน
ใช่
ตามลาย
ตามลาย
ตามประสบการณ์
ตัวตัวนี้จะทอยากจะมัดยากกว่า
ของการมัดเหมือนกัน อ๋อ
จะมัดยากกว่าตัวนี้ครับ
เออตอนนี้เจอแสงไปออกเป็นแดงหมดจริงๆมันไม่ได้แดงมากนะคุณผู้ชมนี่เจอแสงข้างในเนี่ย เออมาดูทางนี้สิ เป็นไงสุชาวดีขายดีไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ขยันมากเลยน่ะข้ามเขตข้ามแดนข้ามอำเภอ <laughs> ข้ามเขาก็ยังไปมาขายแล้วนะคะเนี่ยสุชาวดีเนี่ย อืมร้านเธอใหญ่มากสวยเนาะ ตัวนี้อ่าสู่
เป็นเป็นงานที่คนกำลังตามหาคนสุรินทร์ตามหาใช่ครับโฮโดมันเพราะว่านานๆจะออกมาที่หนึ่ง
กำลังตามหาใช่ไหม เออ ถ้าคุณมีใจมันก็ไม่ยากหรอกเนาะคุณก็จะตามหาได้เนาะแต่ถ้าคุณชมเฉยๆก็ชมกันเพลินๆเนาะอ่าสวยงามค่ะอ่าดูนะคะ นี่แหละโฮดงมันนะ จะทอต่างกันเลยเห็นไหมคะผ้าไหมสุรินทร์เนาะ นี่ค่ะร้านน้องเก่งจะเยอะแยะเลยคุณผู้ชมเดินที่ตลาดกรีนมอข้อดีคือไม่ร้อนค่ะ นี่ค่ะไม่ร้อนมาเจอร้านนี้ค่ะ สุชาวดีนะคะ ขายอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็มาที่นี่ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาเดินค่ะเดี๋ยวพาเดินชมในคลิปต่อไปจ้า ค่ะเดี๋ยวพาเดินนะคะกดไลค์กดแชร์นี่ก็มาจากตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็ขยันทุกที่ที่มีทางเหมือนกันนะคะไปทุกที่ที่มีทางสวัสดีค่ะวันนี้ได้เลิกมาเดินเล่นเพราะว่าหนีร้อนมาเพิ่งเย็นค่ะ ที่นี่มันมีร่มไม้นะคะ ค่ะร่มมีร่มเย็นค่ะกดไลค์กดแชร์ชมในคลิปต่อไปจ้า